ประสบการณ์หรือความเข้าใจใหม่ที่ลับเลิศที่สุดซึ่งแน่นอนการจุนจิตเป็นวิธีการที่ไม่เหมือนใครในโลกใบนี้อย่างแน่นอนความมีการจูนระบบจิตโดยตรงกับความที่ที่ใช้สัญญาณพิเศษของชีวิตที่เราเรียกว่าการสื่อสารผ่าน คลื่นสมองหรือคลื่นจิตเป็นเวฟและแน่นอนตอนที่เราสัมผความรับรู้ของสมองสองสี่คือสมองซีกซ้ายและซีกขวาประสบการณ์แห่งกันเกิดปฏิกิริยาของขึ้นไฟนฟ้าและสนามไม่เหล็กที่กระตุ้นในระดับอะตอมหรือเซลล์ในร่างกายเราจมือ,มอกนกันระเบิดครั้งสำคัญของ เป็เรล้ว่าหรือจักรวาลภายในตัวเราเป็นการก่อกำเนิดของพลังแห่งความรู้สึกใหม่จเกิดความรู้สึกสุดยอดที่มนุษย์หรือพวกเราทุกคนไม่เคยได้รับมาก่อนความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่ทำให้เราสามารถตหนักรู้ถึงญาณปัญญาตหนักรู้ถึงความคิดใหม่ที่เหนือกว,กว่าและชั่วพื้นตาเดียวกัน าก,การจัดการจุนจิตมันคือการติดอาวุธทางจิตวิญญาณนั่นเองเจะรู้สึกถึงชีวิตที่เหนือกวา่าชีวิตที่มีพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เราสามารถใช้กดแง่งจักรวาลหรือกดแ่งแรงด้ดูจะอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดทำให้เราสามารถเข้าถึงชีวิตที่ชัดเจนได้ส่งพลัง ทำให้เรารู้ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนจะใช้ชีวิตยอย่างไรบนโลกใบนี้ให้คุ้มค่าที่สุดที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์และแน่นอนกระบวนการในการจูนจิตต้นฉบับของแท้ The Original Tuning เป็นวิธีการที่ล้ำลึกไม่เหมือนใครและแต,ตกต่างจากกระบวนการในเชิงความคิดเป็นการฝึกฝนและการจูนตัวเองกับจักรวาลในวิธีการที่ และรู้ึที่สุดเป็นขาดต่อวง,งจรของจิตใต้สำนึกเพื่อที่จะจูนกับความรู้สึกที่เหนือกว่าในระดับของซูเปอร์คอนเชสเน็ตหรือจิตเดือดสำนึกนั่นเองทำให้เรามองเห็นความชุ่มข,ของชีวิตแบบ360องศาทำให้เรารู้สึกชีวิตรู้สึกกับตัวเองในแบบที่ล้ำลึกและมีอิสระทำให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตในแบบของการ อย่างรู้หรือค้นพบความรู้สึกนี้ด้วยตัวเองแต่แน่นอนว่าบทการแห่งการจุดจิตจะทำให้เราเข้าถึงองคอริทึมหรือกระบวนการอันแสนวิเศษที่จะใช้ชีวิตยอยู่บนโลกนี้อย่างยอดเยี่ยมและล้ำเลิศที่สุดมันทำให้เราคนพบตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของเรามันทำให้ชีวิตของเราเหนือล้ำและลึกซึ้งที่สุดเกินกว่าที่จะ ที่จะที่เราจะเคยมีประสบการณ์ในการทำรู้มันเป็นความรู้สึกใหม่มันเป็นการเกิดไปทางจิตวิญญาณที่เราเรียกว่าการรีเบิร์สมันเป็นการเวกอัพมันเป็นการตื่นรู้อย่างลึกซึ้งที่เรียกว่าการลุกโผล่ทางจิตใต้สำนึกการจุนจิตจึงเป็นหนึ่งเดียว The Original Tuning ที่ถูกค้นพบจากประสบการณ์อันได้รับของผม แวิธีการที่ไม่เหมือนใครนี้สามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเราเองจากการเชื่อมหรือการจุนในระบบพิเศษที่ผมได้ถ่ายทอดประสบการณ์นี้กว่า7ปีหรือมากกว่านั้นดังทางการจุนจิตยังเป็นวิธีการที่ทำให้มนุษย์เราสามารถลดล็อกตัวเองจากความคิดเก่าก้าวเข้าไปสู่ประสบการณ์ ของความเป็นมนุษย์ที่เหนือชั้นใช้ชีวิตยอย่างคนที่ล้ำเลิศและล้ำลึกใช้ชีวิตยอย่างคนที่มีพลังอำนาจของคนที่สามารถลิคิดกำหนดชะตาชีวิตของเราด้วยตัวเอง